เรียนพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่มันเป็นบรรดาวีแอล999นะครับก็การการประจุอี่พอในพื้นที่เกิดเหตุนะครับพร้อมทั้งประสานกับชุดชุดสำหรับหนุ่มของหน่วยงานความมั่นคงนะครับพร้อมกับทั้งสองชุดเคลื่อนกําลังนะครับติดตามเรือเป้าหมายนะครับเจ้าหน้าที่ชุดที่สองนะครับ4500ของ4 5 0 ที่มันเอกสารนั้นร้อยใช่ไหมอีกกระสอรหนึ่งร้อยวกว่าอีกแต่ทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ทางจุดอบสอนะครับเขาก็ติดตามขยายผลว่า

ห้าสิบบาทสองสองกระสอบเอสองแท็กกอหนึ่งกระสอบการท่ากบบร้อย